สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านนะครับ คอหวย วันนี้พี่แอ๊ดคารามาย มาครับมาเสนอ เลขโต๊ด3ตัวบนชุดโต๊ดมาตรฐานครับ ยกเว้นเบิ้ล หรือหาม ชุดโต๊ดนี้ มีอยู่ตั้งนานนะครับ พี่แอดได้ชุดโต๊ดนี้ตำรานี้มาตั้ง หลายปีเป็นสิบ ปีนะครับ คือถ้าได้ตัวเด่นมาสักหนึ่งตัวก็เอามาดึง ก็จะได้ ชุดโต๊ดทั้งหมด 36 ชุดครับต่อ1เด่น1ตัว เพราะฉะนั้น วันนี้พี่แอดเลยเอามาให้เลือก2กลุ่ม แต่ว่า ให้ท่านหาเลขเด่นมาดึงเอา หาเด่นตัวเดียว งวดแรกนี่ก็ยังไม่ต้องเล่นกันนะครับเอามาเปรียบเทียบดูกัน เล่นๆสัก 2-3 งวดก่อน ถ้าได้เลขเด่นมาแล้วก็ค่อยมา วัดเล่นๆ ถ้ามีเลขเด่นมาดึงมาตัดออกเลขดับมาตัดออกก็จะได้น้อยชุด วัดดวงสำหรับโต๊ดนะครับ มาเริ่มที่จากทางด้านซ้ายมือก่อนครับมันจะมีชุด102 103 104 105 106 107 108 109 120 123 124 125 126 127 128 129 134 135 136 137 138 139 145 146 147 148 149 156 157 158 159 167 168 169 178 179 แล้วก็189นะครับ เนี่ยหาเลขเด่นให้ได้ หรือถ้าชอบซ้ายหรือขวาก็เหมาทั้งหมดก็ได้ครับตัวละบาท2บาทขำๆไปก่อน แล้วค่อยมาเอาจริง อันนี้พี่แอดก็เลือกมาให้2กลุ่มครับทั้งหมดมันมีอยู่ ครบจำนวนของมันนะครับคือ10กลุ่มนะครับแต่พี่แอดเลือกมาให้2กลุ่ม ยังไงถ้าไม่เบิ้ลไม่หามก็ต้อง ถูกแน่นอนครับ ที่จริงถ้าท่านได้เลขเด่นตัวเดียวมาแล้วก็วิ่งเอาก็ได้ครับ แต่บางครั้งก็อาจจะไม่พอแค่นั้นเป้าหมายคือจะเล่น3ตัวโต๊ดให้ได้ นะครับ ก็หามาได้ทักตัวหนึ่งก็มาตัด ถ้าตัดจริงๆแล้วก็จะเหลือน้อยชุดนะครับ ตัดจริงๆแล้วเหลือไม่กี่ตัวเอง ก็ ลองดูครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับเราเสียเปรียบ เจ้ามืออยู่เสมอ ก็ต้องหาวิธีการที่ว่ามันรัดกุมครับ ตัวนี้ยังไม่หลุดนะครับที่พี่แอดดูมาเป็นสิบปี นอกจากว่ามันจะเบิ้ลหรือมันจะหาม หรือจะออกเลขตอง3ตัวก็ไม่ถูก มันจะถูกเฉพาะ มาครบ3ตัวแล้วก็ อยู่สลับตำแหน่งแล้วบางทีก็เป็นตรงก็ได้นะครับ แต่เรายึดเป็นโต๊ดไว้ก่อน อย่างตัวขวามือตัวนี้ก็901 902 903 904 905 906 907 908 912 913 914 915 916 917 918 923 924 925 926 927 928 934 935 936 937 938 93 945 946 947 948 956 957 958 967 968 978นะครับ พยายามหาเลขเด่นสักตัวหนึ่งครับ หรือตัดสินใจเลือกเหมาเลยครับ36ชุด หาชุดเด่นที่สุดชุดรองแล้วก็ชุดกันแค่นั้น ก็จะประหยัดทุน จะหาเลขตัดมาตัดนะครับ สมมติว่าวันนี้ VS จะตัด 3 ทิ้งไปก็จะเหลือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29สมมติว่าตัด 3 ทิ้งนะครับ ก็เหลือ 29 ชุด หาอีกตัวหนึ่ง ก็อาจจะเหลือ 10 กว่าชุดเองครับ เอามาตัดกันออกไปครับ หรือจะหาเด่นมาดึง หาเด่นมาสัก2ตัวก็มาดึง ประมาณนี้ครับ งวดนี้น่าจะมีเวลาลงดับ 10 บนปริศนาพารวย ดับหน่วยบนปริศนาพารวย แล้วก็ ดับ 10 ล่างปริศนาพารวย ดับหน่วยล่าง ปริศนาพารวย เดี๋ยวจะทยอยลงเป็นลำดับให้ดูครับ ส่วนท่านที่จะดูห้อง VIP ตอนนี้ก็ ปกติแล้วก็ให้วิ่ง 7 กับ 1 ครับ จับคู่ ไม่สำเร็จครับ สู้หวย กระแสไม่ได้ครับ 26 เจ้ามือยังอั้นเลย ข้างล่างก็เป็นเลข มาเป็นเลขกระแสทั้งนั้นครับ เป็นเลข บางคนก็ว่าเลขล็อกกัน แต่ว่า ก็ แล้วแต่ดวงใครดวงมันครับ เลข 0 ถึง 9 ก็ จะออกที่ใครตอนนั้น วันนี้พี่แอก็มีความมั่นใจว่าข้างบนข้างล่างในห้อง VIP จะต้อง ได้เห็นข่าวดีกัน แน่นอนครับ ก็ตัดทุกระบบแล้ว แล้วก็เคลียร์เลขอย่าง ละเอียดยิบเลยวันนี้ก็น้อยชุด วัดดวงเลยครับ ตรงนี้ก็ หาเด่นมาตัดเอานะครับพี่แอดก็จะเอามาลงให้ดูเรื่อยๆทุกงวด มันจะต้องเข้าทาง นักเสี่ยงโชคทุกท่านนะครับ จำนี้ให้ดีครับ 3 ตัวโต๊ดชุดมาตรฐาน จะเอามาให้ดูสัก2กลุ่มทุกๆงวดครับ ส่วนการตัดเลข 3 ตัวโต๊ดตอนนี้พี่แอดตัดได้แล้วในห้อง VIP นะครับ ตัดเหลือ 15 ชุด แล้วดีไม่ดีเดี๋ยวพี่แอดก็จะตัดต่อไปให้เหลือสักน้อยชุดลงไปอีก นะครับ ส่วนตัวอื่นๆที่จะนำมาลงก็ กำลังคัดอยู่ครับ ตอนนี้จะดูแลห้อง VIP ให้เสร็จก่อนครับ เป็นพิเศษ สำหรับท่านที่อยากเข้าอยากออก ก็ยินดีต้อนรับทุกเวลานะครับ หวยจะไม่ผิดตลอดจะไม่ถูกตลอดมันก็จะต้อง สลับกันไปครับแต่พยายามที่จะทำให้ถูก บ่อยๆ ยิ่งขึ้นครับ จะเน้นตัววิ่ง แล้วก็2ตัวตรง3ตัวตรง จะต้องมีให้เห็นแน่นอนครับ เพราะว่าพี่แอดมีข้อมูลทุกระบบ ที่จะนำมาตัดที่จะสร้างสรรค์กันออกมานะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ได้เจอกันอีกนะครับ เอา2ชุดโต๊ะนี้ซ้ายขวาไปพิจารณาก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ครับในชุดอื่นๆสวัสดีครับ